สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูอ้อมนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมนะคะจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบภาษาอังกฤษนะคะ เล่มสีชมพูขึ้นมารอไว้เลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดมาที่หน้าที่ 1 เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ แล้วเราจะมาอ่านโจทย์คำสั่งกันนะคะ ระบายสีตามคำศัพท์ อีกรอบนะคะ ระบายสีตามคำศัพท์ เดี๋ยวครูอ้อมนะคะ จะพาเด็กๆสะกดนะคะ แล้วก็อ่านนะคะว่าแต่ละตัวมันเป็นสีอะไรนะคะ คำแรกเลยนะคะ W H I T E white สี ให้เด็กๆระบายเองเลยนะคะ ข้อต่อมานะคะ G R E E N green สี เด็กๆระบายเลยนะคะ ต่อมานะคะ B L A C K black สี สีอะไรนะ ข้อต่อมานะคะ O R A N G E orange สี เด็กๆระบายเองเลยนะคะ ข้อต่อมานะคะ Y E L L O W yellow สีอะไรเด็กๆก็ระบายเลยนะคะ ต่อมานะคะ P U R P L E purple สีอะไรคะ ระบายเลยนะคะ ต่อมานะคะ B R O W N brown สี เด็กๆระบายเลยนะคะ ต่อมานะคะ B L U E blue สีอะไรคะ เด็กๆก็ระบายเลยนะคะ ต่อมานะคะ P I N K pink สี เด็กๆระบายเลยนะคะ ต่อมานะคะคำสุดท้ายแล้วนะคะ R E D red สี สีอะไรคะ เด็กๆระบายได้เลยค่ะ ต่อมานะคะให้นักเรียนนะคะ เปิดมาหน้าต่อมานะคะ คือหน้าที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านโจทย์คำสั่งกันนะคะ โยงเส้นจับคู่ อีกรอบนะคะ โยงเส้นจับคู่ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละแถวนะคะ แถวนี้นะคะจะเป็นอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนแถวนี้จะเป็นอักษรพิมพ์เล็กนะคะ เราจะมาดูแต่ละแถวนะคะ แถวแรกเลยนะคะ C ใหญ่ D ใหญ่ G ใหญ่ A ใหญ่ E ใหญ่ F ใหญ่ B ใหญ่ ต่อมาเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ A เล็ก E เล็ก C เล็ก B เล็ก G เล็ก D เล็ก F เล็ก ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นนะคะจากตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ไปหาตัวอักษรพิมพ์เล็กได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูหน้าที่3กันเลยนะคะ หน้าข้างๆกันนะคะ เราจะมาอ่านโจทย์คำสั่งกันนะคะ โยงเส้นจับคู่ อีกรอบนะคะ โยงเส้นจับคู่ ฝั่งนี้นะคะก็คือตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันก่อนนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ G ใหญ่ J ใหญ่ L ใหญ่ H ใหญ่ K ใหญ่ I ใหญ่ M ใหญ่ ต่อมาฝั่งนี้นะคะ L เล็ก H เล็ก G เล็ก I เล็ก M เล็ก J เล็ก K เล็ก เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ โยงเส้นจากตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ไปหาตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ อันนี้เหมือนเราทบทวนกันในตัวเลยนะคะ เด็กๆต้องฝึกทบทวนทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ